สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนค่ำวันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ มื้อนี้บ่าวเฒ่าให้แม่หมูมาเรียกเจลอตเตอรี่นะคะ พอดีลอตเตอรี่เจเพิ่นมาแล้วบ่าวเฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นจะดึงลอตเตอรี่นะคะคุณผู้ชมมาเบิ่งนำกันบ่าวเฒ่าเพิ่นจะดึงตัวใดนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อมักเพื่อชอบนำกัน งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ห้าใบนะคะเก้าเก้าห้าเลขท้ายสามตัวเนาะค่ะ เอาเจ๊มาสะแม่เฮ็ดอีหยังอยู่
เติมลิปสติก
บ่าวเฒ่าให้มาเอิ้น
เติมลิปสติก
โอ้ย เจเพิ่นเติมลิปสติกอยู่ค่ะผู้ชม เพราะว่าถ้าไม่เติมบ่าวเฒ่าจะว่าไม่สดใสว่าซั่นย่านบ่าวเฒ่าว่าบ่สดใสฟ้าวมาเติม
ไปบ่ได้เติม เห็นบ่นี่
ค่ะ
แดงจักหน่อยบ่
ป๊าดเจแดงฮอตเสือ
<laughs>
ไปบ่าวเฒ่าจะทา
เอา
ค่ะ
บ่แดงบ่ได้เดี๋ยวบ่าวเฒ่าสิทัก
มาเบิ่งนำกันนะคะผู้ชม
มื้อนี้เลยเปลี่ยนเสื้อแดงมาทามันแห้งถึก
จ้ะ บ่าวเฒ่าเพิ่นจะดึงตัวใด งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เพื่อได้โชคได้หมานนำเพิ่นนะคะผู้ชมเพิ่นนะใส่กระโปรงใส่กระโปรงสวยๆโอ้บ้า
อันนี้คือตาไปทั้งคุณ
เบิ่งดูท่านผู้ชมเพิ่นน่ะเพิ่นซองเบิ่ง
อาสวัสดีเจ๊อ้วนนอนหัวตะลุกว่ะ
ซองเบิ่งบ่าวเฒ่า ไสล่ะเพิ่นอยู่ไสล่ะ
เออ
โอ้
เจ๊อ้วนน็อกพี่น้องครับลุยงาน
เบิ่งเพิ่นนั่น
เออ
อันนี้ <laughs>
เอาเอาเอาเออ
อันหยังอันหยัง
ยินเสียงไผเลย
ที่เพิ่นอั่น
เสียงไผล่ะ
จองหัวเว้ากัน
อันเว้าละอันหยังอันหยัง
มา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 เพิ่นจะท่าหิมา
อันเฮาสิย่างมาอันอันอยู่
ไปเออ
บ่อยู่อาญาอยู่จังซี่ล่ะอืม
โอ้กระโปรงตัวนี้งามอยู่ด้วยเจเลย
อืม
แฟชั่นอยู่ตัวเนี้ย
ถ้า
อ่า
อันใส่งามเบิด
ถ้ามันขาด
งามหมด
อีซี
เจใส่งามหมด
ถ้ามันขาดก็ซื้อเอาใหม่
เออ ซูซูอีซี
ไป
อ่าเจใส่งามหมด
อยู่ อ่า
ใส่กางเกงยีนกับกระเทอีกแบบดิ
มันอ้วน
เจแล้วคือวัยรุ่นนี่ดิพี่น้องเจแล้วเป็นคนแบบ
คุณ
ทะมัดทะแม่งคล่องแคล่วว่องไว
เออ
ตอนเหลือตนแต่เจแล้วพี่น้องเอ้ยงานงานบุญพี่น้องเจแล้วก็มาซอยงานอุ้ยก็ได้เจนี่แหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> เนาะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวตนแล้วเราถูกน็อก
<laughs>
อ่า
หน้าดำคร่ำเครียดเลย
เรียบร้อยงานแล้วท่านผู้ชมนะครับเรียบร้อยงานแล้วก็ขอบคุณขอบคุณเจลอตเตอรี่พี่น้องขอบคุณหลายคน
ค่ะ หลายคนซอยกัน
ซอยกันซอยงานนะเจเนาะ
ค่ะ
อ่างานบ่ใหญ่หรอกพี่น้องแต่ว่าถ้าบ่มีญาติพี่น้องซอยกันก็บ่ผ่านไปด้วยดี
แม่นค่ะ
นะเจ
ค่ะ
อ่าทีมงานทำกับเขาวพี่น้องสนุกสนานเออแล้วก็มื้อคืนก็
ค่ะ แดน
สลองสลองแดนนิดหน่อย
แดนนิดนึง
แดนแดนนิดหน่อย
เอาจุด
เอาลอตเตอรี่มาแล้วบ่เจ
นี่เด้
โอ้เจ
อ่ะ
งวดที่แล้วแผงเจได้โชคอยู่ดิ
แมน
เออ
จ้ายินดีนำ
แผงเจได้โชคเลขท้ายสามตัว
ดีใจนำบ่าวเฒ่า แมน
อ่า เลขท้ายสามตัวได้โชคหาใบ
ค่ะ
เกือบได้เลขหน้าพร้อมที่เจ
เออแมน
รางวัลเลขหน้าสามตัวหกห้าห้าบ่าวเถายิบมือนั่นของเจเนี่ยหกห้าสองเลขหน้า
แมน
งวดนี้ละมาแล้ว เพิ่งติดแล้วบ่เจ
เพิ่งติดแล้วล่ะก็ย่างแม่หมูว่าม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 าเร็วๆว่าซั่น
จังว่ามื้อนี้จังว่ามื้อนี้เจมื้อเช้าก็ไปวัดเนาะเอาท่าเอาเอาธาตุพี่น้องเอาธาตุไปวัดแล้วก็ไปวัดทำบุญ
บ่าวเฒ่าเอิ้น แมน แมน ทำบุญ
อ่าบัดนี้ก็เอากระดูกเข้าธาตุพี่น้อง
เอา กระดูกเข้าธาตุบ้านเฮาเนาะ
ใครอยู่
ปู่เพิ่นเข้าให้
อ่าใครอยู่แล้วแล้วเร็วบ่าวเฒ่าก็ได้เดินทางอยู่มื้อนี้ไทย
แล้วแล้ว
เอฟซี
จ้ะ
เดินทางไปบ่ไกลพี่น้องก็ได้ออกไปออกเดินทางอยู่มื้อนี้ออกเดินทางไปถ่ายคลิป
แมน
อ่าแต่ว่าก็ฟ้าวเข้ามาท่านผู้ชมเพราะว่า
มันเพีย
เมื่อย
มันเพีย
มันนอนดึกตื่นเช้าพี่น้องนอนหกทุ่มตีหนึ่งตื่นตีสาม
แมน แมน
อ่าก็เลยฟ้าวเข้ามาเพราะว่า ผันบ่พักผ่อนก็จะบ่ไหวพี่น้อง
มันนอกได้
อ่าเอาไปเดี๋ยวเข้าบ้านท่านผู้ชมไปย่างเจอ่าต้องมีเจ
ค่ะ โชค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 
หามุมดีๆมุมโชว์มุมหมาเอ้าเข้ามาได้ยัง
อ้าว
อุ้ย
ไง
บ่แม่นมันมาน้ำกระโปรง
กิริต
พี่น้องมันอยู่ในกระโปรงซุ่มซั่วเจบ่นี่
บ่ <laughs> อุ้ย
อ้าวปล่อยมัน
ปาดไปโซกโซกเดี๋ยวโอ้ย
จิ้ง
ยิง
จิ้งหรีดถือว่าเป็นเจ็ดบ่
พี่น้องเอ้ย
เอาบ่แม่นมันมาตีน้ำกระโปรง
จิ้งหรีดเจ็ดห้าบ่
สงสัยมันอยู่ในกระโปรง
มันมากระโปรงซุ่มซั่วเจนี่ล่ะ
พอดีใจเฮ็ดจังสิแหม่มันโลน
อ่า
บ่
ลงเลยแหม่เฮ็ดจังสิแหม่แสดงว่ามันเกาะ
โอ้ โอ้
เอานั่งเจนั่ง
โอ้ไอ้สิโพดเดี๋ยวเนาะ
นั่งที่เจเอาผมลืมเอาพัดลมมาให้
หือ ว่าเป็นหยังเอาโลดจังบ่เสียงดัง
พัดลม พัดลมเอาไปไอ้
งานเบิด
มันเหมือนจะเป็นยังไงเออเอา
เอาตอดหาหมอง
นี่ตอดตอดหามองอ่าเจ๊ก็แบบเจ๊คือคือเป็นอย่างนี้อย่างปุ๊บปุ๊บปั๊บแบบแบบโอ้ยเจ๊กระไรแวบมาสั่นท่านผู้ชมเออ
เปิด เฮ็ดคำคัน
แวบแวบมาสั่น
แวบๆนี่แหละเอา
เอาหลุดไปเจ๊
เอาอิหยังคือหลุด
โดน
มันหลุดมันหลุดเอาตัวไหนล่ะ
ออกตัวใดล่ะ
จักจักจัก
เจ๊เจ๊มันคือหลุดหาหนึ่งโอ
อืมโอ
โอ้หาหนึ่ง้
ย้ สิบ่ปานใดดอกทั้งเสียงเสียงโอ้ย
เออ ภาพที่เห็นเหล็กงามไปเจ๊เอาเอานั่นเนี่ย
ฮะ
มันบังอยู่ตัวนี้นี่ไหม
โอ้
เอาเมื่อนั้นไหนจากนครพนมให้หากับเก่าเมื่อเก่าเนาะ
แมนค่ะ
เมื่อเพิ่นเน้นหาคือหาเก่า
แมน
กับเก้าแปด
ห้าเก้า
กับเก้าแปด
กับเก้าแปด
ผมสั่งเจไว้หาเก้าป้าดเจ
ฮะ
นี่ไหมเห็นเลยที่เจผมได้โชคเอมือนั่น
ตัวใด เก้าเก้าห้า
เก้าเก้าห้าเจเอาเจ้าเจ้าเห็นบริเจ้าว่าผมเจ้าตัวไหนเอา
เก้าห้าเก้าบ่
นี่พี่น้อง
โอ
นี่ละ
ตัวใดล่ะบัด้นี้
นี่
อู้
อืมนี่
ตัวนี้ตัวที่เคยให้โชค
เก้าห้าเก้า
อืม
นี่ตรงนี้ต้องเอาก้อนด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังเบาเถาจังเจ้าไม่ให้เบิ่งจากนี่ งวดที่แล้วได้โชคเก้าเก้าห้างวดนี้เก้าห้าเก้าเด้อปูเด้ออ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางองค์พระศรีวลีองค์พระแก้วมรกตองค์พระพุทธชินราชที่ปกปักรักษาอยู่บ้านหลังนี้สุขใส่ดันใส่อยู่ใส่ให้ได้ให้ลูกได้โชครางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งเด้อปูเด้อเอาขอโชคใหญ่เลยนะพี่น้องเนาะ
สลับ ค่ะ
อ่าจังจะได้ทำบุญเจแล้วก็พาไปเที่ยวทะเลอยู่ <laughs> ถูกเลขไทยสามตัวพอได้บ่พอได้ไปเที่ยวหรอกเจ
เนาะ บ่พอได้ไปเที่ยว
พอจะได้ครับอ่าพอได้กินลาบ
ได้กินลาบ
เออ
ลาบกินอยู่สามมื้อสามคืน
อ่า งานหัวตะแล้วพี่น้องลาบสามมือสามพื้นปาดบ่าวเฒ่าเห็นอีกแล้วแต่ว่าชุดสามตัวนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เก้าห้าเก้าเห็นบ่แม่หมู เออแม่หมูฮอดบ่บ่ฮอดก็ยื้อเอา
ฮอดอยู่ฮอดอยู่
เออแม่หมูก็ถือนอกกับเจเมื่อคืนนี่
โอ้ยมันเป็นอดีต
เออ เป็นอดีตเอาเก้าห้าเก้า เก้าห้าเอาหมดบ่เอ้ยห้าเก้าเอาหมดบ่เก้าห้าเห็นงานอยู่นี่เก้าแปดเอ็นี่เจบ่มีชุดห้าใบบ่มีเนาะเจเนาะ
ก็แปดบ่มีแม่นบ่แม่หมูเฮาติด
บ่มีบ่บ่เป็นหยังเอาชุดนี้ก็ได้
บ่มี มีแต่เก้าเก้า
ชุดน้อย
ชุดนี้ชุดอ่าเก้าแปดเพราะว่าสั่งเจไว้พี่น้อง เก้าแปด มีแต่ชุดสองใบยังไม่เจ
ค่ะ
ชุดใบไม่มี
ไม่มีค่ะ
อ่ะมีแต่หาใบกับสองใบ
ค่ะ
อ่ะพี่น้องอันนี้ยิบเก้าแปดเพราะว่าสั่งไว้จากนครพนมแต่ว่าเจ้าอีกอยู่เนี่ย ห้าเก้าเก้าห้า ป้าแต่ว่านี่คือมันเพิ่นคือบังเพิ่นยันเบาเถาบ่เอาบ่นี่ชุดนี่
คือผมอันนั้นเป็นโลนลง
อืม อืม
คิดว่าแน่น
เอานี่เอาเอานี่พี่น้องเอาหาเก้าออกหมดเลย
โอ้
อืม
มีแต่ชุดใหญ่เลยตัวนั้น
อืม
จัดชุดใหญ่เลย
ห้าเก้าเก้าห้า เห็นชัดป่ะพี่น้องเอ้ยอืมโฟกัสป่ะ อืมนี่ ห้าห้าเก้าเก้า อืม แล้วก็เอานี่ เอากลับนั่นนะ พี่น้อง อืมเอา หาหาเก้าหาน้ำเจ็ดเก้าหาน้ำ
โอ้ดึงเป็นดึงเลย
เอา
โอ้กลับ
อืม
พูดนะ
นี่
ชุดใหญ่
หาเก้าเก้าหาเอา เอาน้ำพี่สาวของเราพี่น้องบ่ยากคนว่า
ค่ะ
บ่ยากแต่ว่าอย่าโดนเด้อเจแล้วว่า
<laughs> บ่ได้
<laughs> แซวเจพี่น้องบ่ยากดอกอืม นี่แหละพี่น้อง
งามเนาะ
อุดหนุนได้พี่น้องเด้อที่อุดไอ้เจลอตเตอรี่กะจะว่าที่บ่าวเฒ่าเอาสุฟังพี่น้องต่างอุดหนุนพี่สาว
ขอบคุณค่ะ
เออแต่ว่าต่างอุดหนุนต่างซอยกัน นะครับท่านผู้ชมเออ นะครับก็สู้งวดแหละพี่น้องนะครับก็ได้รางวัลแน่บ่ได้รางวัลแน่อยู่แผงเจก็ได้พี่น้อง
หัวตะโดน
ได้แน่บ่ได้แน่กับคือเก่าพี่น้องเออ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่า อันนี้
หึ
นี่ขาดบ่ได้เก้าหกนี่แม่หมู
โอ้
เอาชุดใหญ่บ่มีหาเก้าหกเนาะเอาชุดนี้
มีแหละเนาะว่ามันมีอยู่เด้
มีแต่สามเก้าหกแม่หมู
โอ้นี่บ่
นี่นี่เอาอยากได้หาเก้าหกนี่ตรงกับไอ้
อืม
ความฝัน เดี๋ยวบ่าวเฒ่าพี่น้องเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเจ้ามาให้เบิ่งชุดความฝันกับชุดจากนครพนมนี่บ่าวเฒ่าเจ้า เอาห้าเก้าหกนี่
ตรงกับความฝันเลย
ตรงกับความฝัน
บอกเปเลยบอกแม่หมู
อันนี้ที่อันนี้ที่บ่าวเฒ่าสั่งก็คือเก้าห้าห้าเก้าพี่น้องได้เอาเก้าหาน้ำละกะเก้าแปด
แม่นตรงกันเลย
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเจ้าความฝันบ่าวเฒ่ามาย้ำให้ เอฟ ซี นำนี่ห้าเก้าหกเดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องอ่า
ตรงเลยดินี่
ตรงของบ้านเขาเลยบอก
ปูหาเจ็ดแปดเพิ่นประกาศใช่ไหมห้าเก้าหกนี่ป๊าดได้ตรงเลยสิบ่สุกประมาณบ่หึ
อืม อืม
โอ้ผมเป็นสามเนาะแม่หมู
งวดนี้ อืม
<coughs> อืม
เอา
บ่ยากหรอกครับ เอา ท่านผู้ชมนี่ให้ เอฟ ซี เบิ่งจากนครพนม นะครับเพิ่นให้มาคือ เลขเด่นเลขวิ่งห้ากับเก้านะครับเดี๋ยวอีกหนึ่งชุดพุ่นนะพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ประมาณจากมือเจ้
ประมาณอีกสองสามวันค่ะ
สองสามวันได้พี่น้องได้อีกหนึ่งชุด
รออีกหนึ่งชุด
อ่าเอฟ ซี เพิ่นมาลงโลดนะพี่น้องนะ เอฟ ซี เพิ่นว่าลงโลดเบ้าเทาลงลงให้คือเก่าเด้อเพิ่นว่าเขาเขาบ่เขาก็ลงเพิ่นว่า เอานี่พี่น้องเบ้าเทาก็ได้เอาหาเก้าเก้าหากับเก้าแปด แล้วก็ความฝันเบ้าเทา นี่พี่น้องได้หาเก้าหก แล้วก็เจ้าหาเจ็ดแปดน้ำเจพี่น้องมีแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ เลขทูบงวดที่ผ่านมาเข้าห้าสองตรงๆนับเลขทูบงวดนี้ศูนย์สี่ศูนย์ถ้ามีศูนย์สี่ศูนย์ก็จะเอานำนับเลขทูบศูนย์สี่ศูนย์อันนี้ความฝันห้าเก้าหกกับห้าเจ็ดแปด นับห้าเก้าเก้าหาแล้วเก้าแปดเอาแล้วนับห้าเก้าหกมีแล้วมีชุดหนึ่ง อ่า แต่ว่าอยากได้หนีดินี่เลขประจำบ่าวเท่าหาศูนย์นี่ไหมเจปูคนว่ามันถวนเราถึงเวลาออกเจ นี่จังว่าใบนี้มันหลุดลงพี่น้องนี่เพิ่นเพิ่นยานบ่าวเฒ่าบ่เห็นบ่นี่ นี่มันหลุดลงมานี่เก้าห้าศูนย์นี่อึ๊บเอา ปูเพิ่นสุกใส่ให้แล้วเนี่ย
มันลวนลง
อืม นี่ เก้าห้าศูนย์นะพี่น้องเด้อนี่ป๊าบ ไปสุดหาใบเจ
สีเขียวเหนียวซับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่า สีเขียวเหนียวซับอ่าเดี๋ยวบังหาเจ็ดแปดด้วยวันนี้แม่หมูเจ้าตาดีวะ
เจ็ดแปด
เห็นหกเจ็ดแปด
มีแค่นั้นค่ะ
หกเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดพี่น้อง
บ่มีมีแต่หกเจ็ดแปด
มีแต่หกเจ็ดแปดเนาะอืม แผงเจกับพึ่งม่านปะเจ
แมน
พึ่งม่านนี่พี่น้องกันมีชุดมีชุดห้าใบชุด
เปิด
อุ้ยมีแต่เจ็ดแปดห้า
สองใบอะไร ใช่
นี่ดิ
อยากได้หาเจ็ดแปด
อ๋อ
ห้าเจ็ดแปดบ่มี
มันมีประสบการณ์บ่มี
มีแต่หกบ่เจ
ค่ะ
เอาพี่น้อง บ่มีเอาใส่ไป เอา
หกเจ็ดแปด
มันเรียง
เจ็ดแปดอืม เรียงเลยหาหน้าตัวนี้
มันเรียง
อ่า นี่พี่น้อง หาเก้าหาเก้าหกได้ความฝันนี่ท่านผู้ชม ได้ความฝันคือ ได้ตรงๆอยู่ใบหนึ่งหาเก้าหกหาเจ็ดแปดบ่มีเป็นหกเจ็ดแปด
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ชุดหาเก้า หาเก้าหมดเลยบ่เจ้ในนี่มีอีกบ่
ไม่ดีโอ้มีแต่เก้าห้าห้าเก้าห้า
ห้าแปดนี่ห้าเก้านี่เอาหกห้าเก้าห้าเก้าหกไม่เก้าหกห้าเก้าไปอีกเอาให้หมดเลยตัวนี้
โอ
กลับ
้
เออ
กลับตู่
อืม แล้วก็ สองไอห้าเก้าห้านี่เอาให้หมดคือห้าเก้าเก้าห้าเอาให้หมดเลย
หมดแล้ว
อ่านี่ท่านผู้ชม ชุด ชุดห้าเก้าเก้าห้านี่เอาหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เอาหมด เอาหมดแผงเจลอตเตอรี่พี่น้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าห้าเก้าเก้าห้านี่เอาหมดแผง นะครับชุดห้าใบชุดสองใบนะครับท่านผู้ชมหาได้รางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลเลขหน้า
แม่น
จังขาลุ้นน้ำกันได้อพี่น้องเด้อนี่ ชุดห้าเก้านะครับ ห้าเก้าชุดห้าใบสองใบชุดสองใบสองใบเก้าห้ากับชุดห้าใบสองใบแล้วก็ชุดสองใบชุดหนึ่ง อ่าชุดห้าเก้าสองใบชุดหนึ่ง อ่า ก็ห้าเก้าสิบสองใบเก้าห้าสิบสองใบนะพี่น้องเนาะเอานี่ละเก่าความฝันนะครับจากนครพนมเอาเจงท่านจับขึ้นนี่ตัวนี้
อุ้ยท่านอาจารย์
เอาพี่น้องเอาเจเอามาเป็นหยังเออ อืม อุ้ยยิ้มด้วยเจเขาจะเจ
จ้ะอื้ออื้อเดี๋ยวสิไปเอาอ้าปาก
อุ้ยงามงาม
ไอ้บ้าเรากันอื้ออื้อยังไง
เออ ต้องเจเขาจะมักตัวแบบนั้นนะเขาจะว่าภาพเจงามงามงามเจพี่น้องจะอ้าปากว่าอ้าปากเออ
อืม อืม
ตาตีตายังเจแล้วกับผู้งามเอาสี่ละคนจึงเบิ่งคันเฮ็ดเออเจให้เธออ้างได้ก่อน
เออ สิ ขึ้นนี่ ว่าเจ๊ตกใจ
อ้าวพี่น้องนะครับพอ เอฟ ซี เพิ่นได้ม่วนได้ยิ้มนำ
มวนไปจังสันละจ้า
ไอ้ต้องร้องให้บ่าวเฒ่าหุงเขาบ่
หุงข้าวสิมีผัดกะเพราเนื้อ
บ่ได้แวะแต่ มื้อนี้เขามื้อนี้เขามาตะบาย
ไข่ดาว
บ่าวเฒ่าเขามาตะบายสองพี่น้องเพราะว่าเมีย
ค่ะ
นะครับออกไป
กินข้าวสวย
หาออกไปอยู่หาปู ออกไปหาปูอยู่กันได้ปลาแม่หมูสำหรับลุงเป็นเมื่อยสำหรับมื้อนี้ทั้งไปทั้งหาวทั้งหาวนอนเจ
ค่ะ มันเพลีย มันเพลียเบาเถา
เวลาเขาไปนอนกินยาแก้ปวดนอนจากหน่อยสนอกเออเดี๋ยวขันเจเราลอตเตอรี่แล้วมาจังเอิญแล้วมาได้สนอก
แมน ค่ะ
อืม
เจ๊กับเขาบ้านบ่ายสาม
อ่ะ เอานะครับท่านผู้ชม นี่ละนะครับบ่าวเฒ่าเก่าอยู่ในชุดอ่าจากเอาแม่หมูให้เพิ่นเบิ่งนี่จากนครพนมนะครับหาเก้าเก้าหานี่บ่าวเฒ่าเอาหมดแล้วก็เอาเก้าแปดแล้วก็ห้า เก้าหกแล้วก็ห้าห้าเจ็ดแปดบ่มีก็ได้เอาหกเจ็ดแปดกับห้าศูนย์พี่น้องห้าศูนย์มัก
ค่ะ
นี่นี่ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่าวเฒ่าเน้น นี่ไหมฝันปูหาเจ็ดแปดประกาศใช่ไหมคือเพิ่นมางานบุญแจกเขานี่พี่น้องเพิ่นว่า
ค่ะ
อ่าจะสวดห้าร้อยเก้าสิบหกจบเด้อว่าสั่นเพิ่นว่า
โอ
แล้วก็ตรงกับทะเบียนมอเตอร์ไซค์นะครับที่บ่าวเฒ่า
้
ไปซื้อเนื้อเนี่ยเจเจ็ดสี่เก้าหกเก้าหกมันตรงกัน
สี่เก้า
เก้าหกของเจก็เหลืออีกเด้บ่แน่คันมันเลยจะเอาอีก อ่า เอาไอ้ทะเบียนรถพี่น้องที่บ่าวเฒ่าไปเจอดีเจอผีดึงเสื้อนะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเวลาโพเพโพคำไปซื้อเนื้อเมื่อนั้นนะครับทะเบียนมอเตอร์ไซค์เจ็ดสี่เก้าหกอืมพอดีเก้าหกก็ตรงกับความฝัน
โอ้เจ็ดสิบ ค่ะ
อ่าเอาแล้วก็ เอฟ ซี รอ รอคุณตา ที่ว่าภูมิอยู่หน้าแม่หมูบอกยกนิ้วบอก
อุ้ย บ่แม่หมู
หาสองตัวเดียว
จ้ะ
แม่นเออเราเว้าอยู่
เอาเพิ่นว่าเดี๋ยวพี่น้องอาจจะมืออื่นหรือจังไหนได้อท่านผู้ชมเด้อ
พรุ่งนี้ค่ะ
คุณตาว่าพรุ่งนี้
แม่นค่ะ พรุ่งนี้จังถารอชมนำกัน
เอา จังรอชมน้ำกันได้อพี่น้องเด้อเอาบ่าวเฒ่าขอบคุณนะขอบคุณจากนครพนมได้อพี่น้องเด้อที่เป็นส่งมาให้แล้วก็ขอบคุณเจลอตเตอรี่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเจบ่ให้ อวยพรให้บ่าวเฒ่าได้บ่เนี่ย
สาธุสาธุบุญกุศลหนุนนำบ่าวเฒ่า
อ่ะ อืม อ่า อืม
นะคะความดีมาตุ่มมาโฮมให้บ่าวเฒ่าถือลอตเตอรี่
ทุก รางวัลไหนเจ
รางวัลที่หนึ่ง
สาธุ
ถือบ่ถือก็ขออวยพรก่อน
อ่านี่ละเจ
สาธุบุญ
สาธุเด้อปู่เด้อให้ไอ้นี่แหละให้พรเจเป็นความจริงรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้อง <laughs> บ่รางวัลที่หนึ่งกับเลขท้ายสามตัวเลขหน้าเลขเลขหน้าเลขท้ายก็ได้อ่ะนะครับพบกันคลิปหน้าท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุคนนะขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกๆท่านครับอายุมั่นขวัญยืน
ใกล้ปีใหม่แล้วเด้
อ่า นะครับให้โชคให้มาในนี้ให้เราไปด้วย
ค่ะ
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 ให้โชคให้มันน้ำบ่าวเฒ่าเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ